สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกับเราสองคนนะคะ เช่นเดิมนะคะ
ค่ะ
ดิฉันนุชยบเรศมณีพันธ์ค่ะ
และดิฉันมายเมฆขลานกเต้งค่ะ
และรายการ Songkhla City Weekly News นะคะ ซึ่งเราจะมาเจอกันทุกวันศุกร์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
น้องไมค์แล้วก็มาพร้อมกับข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ของเทศบาลนครสงขลานะคะ ที่เราสองคนได้สรุปแล้วก็รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าสำหรับสัปดาห์นี้พี่นุชขาก็จะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างแล้วก็หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
น้องมายก็จะพาท่านผู้ชมไปติดตามค่ะภารกิจนะคะของพี่ๆสำนักช่างนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ๆสำนักกองอื่นๆ
ใช่
รวมถึงคณะบริหารของพวกเราด้วยที่ได้ลงพื้นที่ไปแก้ปัญหากับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา
ค่ะ
แต่สิ่งที่ทิ้งไม่ได้เลยก็คือจะพาท่านผู้ชมไปเกาะติดสถานการณ์ที่ช่วงนี้เรียกว่าเริ่มกลับเข้าสู่ช่วงระบาดอีกครั้งแบบอย่างหนักแล้ว
อืม
นั่นก็คือสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ของเรานะคะ ถ้าได้ติดตามก็คือจะมียอดผู้ติดเชื้อนะ ทั้งในรายจังหวัดเองรวมถึงพื้นที่ของเราเองเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เราจะพาไปติดตามกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะ เอาเป็นว่าช่วงท้ายนะคะ คุณผู้ชมรอติดตามกันได้เลยค่ะ เพื่อที่จะได้เตรียมตัวนะคะ ในตอนนี้ห้ามละเลยในการป้องกันตัวเองนะ
ค่ะ
น้องไมค์นะ ด้วยความเป็นห่วงจริงๆค่ะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิดนั้นนะคะ ช่วงแรกค่ะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามภารกิจนะคะ การดำเนินงาน
ค่ะ
ของเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ที่ได้ลงพื้นที่นะคะ ดำเนินการเพื่อพี่น้องชาวบ่อยางของเราค่ะ ไปเริ่มต้นนะคะ กันที่กิจกรรมแรกนะคะ ซึ่งเป็นภารกิจนะคะ ของเจ้าหน้าที่สำนักช่างกันค่ะ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่สำนักช่างได้ลงพื้นที่ปฏิบัติงานปรับปรุงซ่อมแซม และปรับภูมิทัศน์พัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานในเขตเทศบาลนครสงขลา ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการขุดลอกฉีดล้างทำความสะอาดคูและท่อระบายน้ำ บริเวณซอยรัตนโกมล บริเวณถนนราชอุทิศสองซอยห้า และถนนสงขลาบุรี มีการตรวจเช็คและบำรุงซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะที่ชำรุดเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับความสะดวกในการใช้ชีวิต และก็มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังเป็นการเพิ่มความปลอดภัยต่อการใช้เส้นทางสัญจรในยามค่ำคืนอีกด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีการลงพื้นที่นะคะในการปรับภูมิทัศน์ซุ้มประตูเมืองสงขลาบริเวณสวนเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินีนะคะ มีการซ่อมแซมผิวจราจรบริเวณถนนทะเลหลวงซอยหนึ่งและซอยสินสัมพันธ์ถนนราชอุทิศหนึ่งที่ชำรุดเสียหายนะคะ ที่ได้รับแจ้งนะคะ จากพี่น้องประชาชนนั่นเอง รวมไปถึงมีการปรับภูมิทัศน์พัฒนาเมืองนะคะด้วยการตัดแต่งหญ้ากิ่งไม้บริเวณหลังโรงแรม บี พี สมิลาบีชริมชายหาดสมิลาเพื่อให้พื้นที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยเตรียมรองรับนักท่องเที่ยวนั่นเองนะคะ
ค่ะก็ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเองรวมถึงพี่ๆนะคะเจ้าพนักงานที่ดูแลนะคะก็ยังคงเรียกได้ว่าคอยที่จะควบคุมนะคะแล้วก็ปรับแต่งภูมิทัศน์ให้สวยงามขึ้นเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในอนาคตนะคะถ้ามีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาในช่วงที่สถานการณ์โควิดได้คลี่คลายลงไปแล้วนะคะก็เป็นการวางแผนรับมือไว้ล่วงหน้าเนาะนะคะปรับ่เศรษฐกิจของพวกเราให้น่าอยู่นะคะน่าเที่ยวนะคะน่าเข้ามาช็อปมาชิมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ใช ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะมีอีกหนึ่งข่าวค่ะซึ่งต้องบอกว่าเป็นข่าวที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยพูดถึงกันเยอะนะคะถ้าใครได้ขับรถในช่วงประมาณหลังหกโมงเนี่ย
อืม ค่ะ
จะมีน้องๆสุนัขนะคะเต็มถนนเลยนะคะเป็นกลุ่มสุนัขจรจัดนะคะในหลายๆพื้นที่ซึ่งตรงนี้ค่ะก็อาจจะสร้างความไม่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนรวมถึงนักท่องเที่ยวนะคะที่มีความกังวลเอ๊ะกลัวพวกสัตว์จะมาทำร้ายเราหรือเปล่า
อา ค่ะ
นะคะท่านผู้บริหารนะคะของพวกเรารวมถึงเจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้เล็งเห็นความสำคัญตรงนี้ในการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนก็ลงพื้นที่นะคะร่วมกับกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเราติดตามภาพบรรยากาศกันค่ะ
ค่ะ
เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุภารัตน์บุญสมและนายภูรินทร์ทิพย์มณีรองนายกเทศมนตรีนครสงขลาพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลาและเจ้าหน้าที่งานสัตวแพทย์กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ผลิตปุ๋ยบริเวณบ่อขยะ เทศบาลนครสงขลาเพื่อสำรวจสถานที่ในการบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสุนัขจรจัดภายในเขตเทศบาลนครสงขลาให้เป็นระบบเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวตามนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมและสาธารณสุขพื้นฐานค่ะ
ใช่แล้วนะคะปัญหาสุนัขจรจัดนี่ต้องบอกว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาที่เรื้อรังมายาวนานแล้วล่ะนะคะด้วยความสำคัญตรงนี้นะคะหลังจากได้รับแจ้งมาหลายๆครั้งนะคะท่านผู้บริหารเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างที่น้องมายได้บอกไปนะคะก็พยายามที่จะมีการประชุมกับหลายๆภาคส่วนนะน้องมายนะในส่วนของหน่วยงานราชการเองหน่วยงานของภาคประชาชนรวมถึงชมรมคนรักสัตว์ด้วยนะคะในการที่จะร่วมกันหารือนะคะเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ให้ได้อย่างเป็นรูปธรรมเพื่อให้พี่น้องในพื้นที่บ่อยางของเรารวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเราได้มีความปลอดภัยต่อไปนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
เรามาดูกิจกรรมนี้กันบ้างนะคะน้องมายอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นการเตรียมความพร้อมหลายๆเรื่องของการศึกษานะคะซึ่งที่สำคัญเลยก็คือการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนในภาคเรียนที่สองนะคะปีการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหก หกสิบสี่ นะคะ ซึ่งทางคณะผู้บริหารของเรานะคะก็ได้มีการลงพื้นที่นะคะไปสำรวจตรวจสอบนะคะบริเวณโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสงขลาทั้ง ห้า แห่งเลยนะคะ เราไปติดตามรับชมบรรยากาศกันค่ะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานายนิคมจันพุ่ม รองนายกเทศมนตรีนครสงขลา พร้อมด้วยนายเกรียงไกรคมขำ เลขานุการนายกเทศมนตรีนครสงขลา นางทิติพรจันเซ้ง ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษา ได้ลงพื้นที่ไปยังโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครสงขลาทั้ง ห้า แห่ง เพื่อตรวจสอบอาคารและภายในห้องเรียน เตรียมความพร้อมสำหรับการเปิดภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบออนไซต์พร้อมทั้งได้ติดตามผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนทั้ง ห้า แห่ง และได้มอบนโยบายด้านการศึกษาให้กับคณะครู เพื่อการนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ก้าวหน้าอย่างเป็นรูปธรรม
ใช่ค่ะต้องบอกว่าเทศบาลของเราก็พยายามปรับรูปแบบของการศึกษาให้เป็นไปตามสถานการณ์
ค่ะ
นะคะตอนนี้ก็ ในอนาคตข้างหน้านะคะสถานการณ์โควิดก็จะคลี่คลายลงแล้วรวมถึงจะได้ช่วยกันคลายความกังวลให้กับผู้ปกครองด้วยนะคะที่กังวลว่ากลัวเด็กๆจะเรียนไม่เข้าใจบ้างล่ะกลัว่ผลการเรียนจะไม่ดีบ้างล่ะนะคะเร็วๆนี้ก็อาจจะมีการเปิดภาคเรียนที่สองแบบออนไซต์นะคะก็รอติดตามกันได้เลยตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบนะคะประเมินผลแล้วก็เตรียมความพร้อมนะคะเพื่อที่จะเปิดภาคเรียนต่อไปค่ะ
อืม ใช่ ค่ะ ใช ค่ะ
เอาละค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราพลาดกันไม่ได้เลยก็คือสถานการณ์โควิดที่ต้องบอกว่าถ้าใครได้ติดตามทั้งยอดระดับประเทศนะคะยอดสงขลาของเราที่ติด
อืม
top ตลอดเลยนะคะ top five ไม่เคยตก
มีเซอร์ไพรส์นะคะ
ไม่เคยตกเลยนะคะเอ่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะเมื่อวานนี้เองห้าร้อยเท่าไหร่นะคะพี่นุช
ค่ะ เมื่อวาน ห้าร้อยเก้าสิบหก รายนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นค่ะน้องมายเราขึ้นอันดับสองของประเทศเลยอืม
ก่อนหน้านั้น นั่นไงนะคะนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเราอาจจะมีเขาเรียกว่าความชะล่าใจขึ้นมาบ้างแล้วนะคะไม่เพียงแค่ยอดจังหวัดยอดในพื้นที่ของเราเองพี่นุชขาก็เพิ่มขึ้นทุกวันเช่นเดียวกันโดยเฉพาะเมื่อวานนะคะยอดเพิ่มขึ้นถึงห้าสิบเจ็ดรายเราไปติดตามกันว่ามีชุมชนไหนบ้างค่ะ
ค่ะ ใช่
สำหรับสถานการณ์โควิดในพื้นที่นะคะยอดผู้ติดเชื้อโควิดในพื้นที่เขตเทศบาลนครสงขลาเมื่อวานนี้ค่ะวันที่เจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะพบผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้นจำนวนห้าสิบเจ็ดรายค่ะโดยเป็นผู้ที่อาศัยอยู่ในชุมชนสมหวังแปดรายชุมชนกูโบแปดรายค่ะชุมชนวชิราทะเลหลวงดอกรักเจ็ดรายชุมชนมิตรเมืองลุงห้ารายค่ะชุมชนหลังโรงพยาบาลจิตเวชห้ารายชุมชนสวนพระนิเทศสี่รายชุมชนเก้าเส้งนะคะสามรายชุมชนบ่อนวัวเก่าค่ะชุมชนหน้าค่ายรามคำแหงชุมชนบาลาซอกเก้าแสนชุมชนหลังโรงพยาบาลสงขลาเก่านะคะชุมชนละสองรายค่ะชุมชนมิตรสัมพันธ์ค่ะชุมชนบ้านบนชุมชนบ่อว่าสามัคคีชุมชนแหลมสนอ่อนชุมชนท่าสะอ้านชุมชนพาราดอนและชุมชนหลังวัดอุทัยธารามอีกชุมชนละหนึ่งรายค่ะทั้งนี้นะคะก็ยังมี ผู้ป่วยนะคะที่รอยืนยันนะคะอยู่อีกสองรายค่ะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็มียอดผู้ติดเชื้อสะสมเนี่ยจำนวน สองพันเก้าสิบสอง ราย หายป่วยกลับบ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสะสมจำนวน สิบหก รายค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนชาวบ่อยางนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือว่าต้องการแจ้งเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในพื้นที่นะคะของเขตเทศบาลนครสงขลา ก็สามารถโทรแจ้งพวกเราได้เลยนะคะที่ศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เทศบาลนครสงขลา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง หก สี่ หก สอง แปด หก ศูนย์ ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ ถ้ามีปัญหาหรือว่าสงสัยนะคะว่า
ค่ะ
เรานี่เป็นกลุ่มเสี่ยง เราอาจจะติดเชื้อโควิดนะคะ แจ้งไปที่ศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของเทศบาลได้เลยนะคะ เรายินดีที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆเรื่องนะน้องไม้นะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสอบสวนโรคนะคะ เรื่องของ อ่า การ แจกถุงยังชีพใน
ค่ะ
ระหว่างการกักตัวนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่น้องไม้ได้แจ้งยอดนะคะ ผู้ติดเชื้อรายใหม่ของเขตเทศบาลนครสงขลาของเราไปเมื่อวานนี้ ห้าสิบเจ็ด รายเนี่ย
ค่ะ
จะเห็นว่า หลายคนสงสัย เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ยอดถึงขึ้น ซึ่งน้องไม้บอกแล้วว่า เนื่องจากว่าบางคนเนี่ยคิดว่าตัวเองฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ
ค่ะ
อาจจะไม่เป็นอะไร ก็จะละเลยในเรื่องของการป้องกันตัวเอง ก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้นได้ แล้วที่สำคัญเลยค่ะน้องไม้
ค่ะ
ติดเชื้อคนเดียวไม่พอนะ
ค่ะ
พากลับไปยังสมาชิกในครอบครัวด้วย ถ้าตอนนี้นะคะได้สังเกตไทม์ไลน์นะคะที่ทางสาธารณสุขอำเภอนะคะได้ออกมาในส่วนของพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาจะเห็นว่า ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยเนี่ยค่ะ ยอดที่ติดเชื้อเนี่ย ครัวเรือนหนึ่งอ่ะห้าคนหกคน
อืม ค่ะ
สามคน ส่วนใหญ่จะเป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน
ในครอบครัวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่เราได้รู้ว่ามียอดผู้ป่วยเนี่ยเพิ่มมากขึ้นค่ะน้องไม้นั่นก็คือการตรวจด้วยตัวเองนะคะโดยชุดตรวจ
ค่ะ
เอ ที เค หรือว่า Antigen Test Kit นั่นเอง
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้นะคะทางสปสช.เองเขาก็ได้มีโครงการให้พี่น้องประชาชนได้ตรวจฟรีนะคะด้วยการไป
ค่ะ
ลงทะเบียนในการรับชุดตรวจนะคะจากร้านยาร้านเภสัชต่างๆผ่านแอปเป๋าตังนะคะก็มีการไปลงทะเบียนแล้วก็ไปตรวจด้วยตัวเองซึ่งจะทราบผลภายในสามสิบนาทีนะคะก็จะมีหลายคนเนี่ยแหละค่ะไปตรวจแล้วบังเอิญเจอว่าตัวเองเนี่ยเกิดขึ้นเป็น
ค่ะ ค่ะ
สอง สองขีดก็คือเป็นผลบวกแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้นะคะน้องไมค์ การที่ตรวจ Antigen Test Kit ขึ้นเป็นบวกแล้วเป็นสองขีดแล้วเนี่ยจะต้องมีการยืนยันนะคะด้วยการตรวจ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขหรือว่าโรงพยาบาลเพื่อการยืนยันผลอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้หลายคนหลังจากที่ไปตรวจด้วย
ค่ะ ค่ะ
เอ ที เค แล้วแต่หลังจากที่ทราบผลเนี่ยปฏิบัติตัวไม่ถูกต้องนะคะ
อืม
ทางสาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลานะคะเขาก็เลยได้ออกชี้แจงมานะคะว่าถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยค่ะใช้ชุดตรวจนะคะ
ค่ะ
Antigen Test Kit ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็ ซื้อมาตรวจเองแล้วโดยตรวจหาเชื้อแล้วพบว่าผลเป็นบวกนะคะจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างนะคะเราไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะหลังจากที่เราทราบผลนะคะว่าเราเนี่ยเจอเป็นผลบวกหรือว่าขึ้นเป็นสองขีดนะคะหนึ่งเลยก็คือให้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในพื้นที่เพื่อตรวจยืนยันนะคะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปนะคะแล้วก็ข้อที่สองค่ะระหว่างรอผลยืนยันนะคะให้เราเนี่ยกักตัวแยกของใช้แยกห้องนอนไม่ปะปนกับสมาชิกในครอบครัวโดยเด็ดขาดนะคะโดยระหว่างการกักตัวนะคะเราก็จะต้องปฏิบัติตัวดังนี้ค่ะ หลังจากการกักตัวเพื่อที่จะรอเจ้าหน้าที่นัดวันตรวจยืนยันนะคะก็จะมีการออกไปกักตัวให้เรานะคะซึ่งระหว่างกักตัวนะคะถ้าเรามีอาการป่วยขึ้นมาก็ให้เราเนี่ยรีบติดต่อเจ้าหน้าที่โดยทันทีนะคะแล้วก็ห้ามออกจากที่พักนะคะแล้วก็ห้ามผู้ใดมาเยี่ยมด้วยแล้วก็ที่สำคัญค่ะถ้าเกิดว่าหากเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะเราอยู่กับสมาชิกในครอบครัวก็จะต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะมีการเว้นระยะห่างกับสมาชิกในครอบครัวอย่างน้อยสองเมตรนะคะแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่สัมผัสสิ่งของต่างๆนะคะ ต้องแยกภาชนะใส่อาหารแล้วก็ห้ามรับประทานอาหารร่วมกับสมาชิกในครอบครัวด้วยแล้วก็ต้องแยกซักเสื้อผ้าเครื่องนอนควรใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นแต่ถ้าเกิดว่าในบ้านเราไม่สะดวกในการแยกห้องน้ำก็ขอให้ใช้ห้องน้ำเนี่ยเป็นคนสุดท้ายนะคะแล้วก็เรื่องของขยะเราก็จะต้องแยกออกมาต่างหากนะคะ ส่วนพี่น้องประชาชนถามว่าถ้าเกิดตรวจกับ เอ ที เค แล้วแล้วผลออกมาเป็นขีดเดียวหรือว่าเป็นลบเนี่ย จะต้องทำยังไงนะคะถ้าตรวจแล้วแล้วเกิดผลเป็นลบก็ให้ตรวจซ้ำอีกครั้งหลังจากตรวจในครั้งแรกนะคะ เป็นเวลาเจ็ดวันนั่นเองค่ะ นี่คือเรื่องราวของการตรวจโควิดด้วยตัวเองนะคะด้วยชุดตรวจ
นะคะ ต้องบอกว่าต้องบอกว่าเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วนะคะพี่นุชขาตอนนี้เราจะหวังพึ่งแค่ให้เจ้าหน้าที่มาคอยแยงจมูกไม่ได้แล้วนะนะคะเพราะว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยเพิ่มขึ้นจำนวนมากแล้วนะคะถ้าสามารถทำด้วยตัวเองได้นะคะก็ทำด้วยตัวเองแล้วก็ตอนนี้ก็อย่าไว้ใจใครเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะออกไปไหนมาไหนให้ระมัดระวังตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากอย่างที่พี่นุชบอกไปคือการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
เอ ทีเค ค่ะ อืม ไม่ได้ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้ามีความจำเป็นเช่นจะดื่มน้ำหรือจะทานอาหารก็อยู่ให้ห่างจากผู้คนหน่อยนะคะแล้วค่อยถอดหน้ากากหลังที่รับประทานเสร็จก็ต้องกลับมาใส่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตอนนี้ต้องร่วมด้วยช่วยกันละค่ะนะคะพอได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วบางคนอาจจะบูสต์ไปเข็มที่สามมันก็มีความชะล่าใจแต่ก็อย่าชะล่าใจกันไปนะคะฉีดวัคซีนแล้วไม่ได้หมายความว่าไม่ติดโควิดนะนะคะก็ยังติดโควิดอยู่ดังนั้นร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อลดลงจนเป็นศูนย์ให้ได้นะคะเราจะได้กลับมาเที่ยวกันเร็วๆน้องมาก็อยากไปเที่ยวแล้วพี่นุชขา
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ นะ <chuckles>
นะคะ ใกล้จะปีใหม่แล้วด้วยนะถ้าถ้ายอดผู้ติดเชื้อลดลงจนถึงศูนย์ก่อนปีใหม่ได้ก็จะถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพวกเราชาวไทยทุกคนแล้วค่ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ หวังว่าเราจะได้ร่วมกันตักบาตรต้อนรับศักราชใหม่ด้วยกันนะคะ
ใช่ <laughs> เอาละค่ะท่านผู้ชมค่ะน่าจะเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วจริงๆนะคะสำหรับข่าวสารเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราได้แลกเปลี่ยนกันเมื่อสักครู่นะคะสิ่งสำคัญที่อยากเน้นย้ำคือการดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิดเพราะว่าไม่ไม่แม้แต่ในจังหวัดหรือว่าในอำเภอนะคะในพื้นที่หรือในชุมชนที่เรากำลังนอนอาศัยอยู่นี่แหละก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะโดยเฉพาะชุมชนแออัดต้องระมัดระวังตัวเองเยอะๆนะคะแต่ก่อนที่เราจะจากลากันไปสำหรับสัปดาห์นี้น้องมายอยากจะฝากช่องทางการติดตามพวกเราสองคนรวมถึงติดตามภารกิจของ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
พี่ๆเจ้าหน้าที่สำนักกองรวมถึงท่านผู้บริหารสำหรับการลงไปดูแลพี่น้องประชาชนนะคะในแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เขาลงไปทำอะไรกันบ้างก็สามารถติดตามกันได้นะคะในหลายๆช่องทางค่ะช่องทางแรกนะคะก็เป็นเว็บไซต์ของเทศบาลนครสงขลาของพวกเราเองค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท Songkhlacity ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะก็จะมีเรื่องราวข่าวสารนะคะคอยอัปเดตให้กับท่านผู้ชมที่สะดวกนะเผื่อเปิดโน้ตบุ๊กก็อาจจะเข้าไปชมเว็บไซต์พวกเราหน่อยนะคะเผื่อใครอยากรู้จักผู้บริหารของเรามากขึ้นว่าเอ๊ะงานท่องเที่ยวใครดูแลอยู่นะนะคะงานการศึกษาใครดูแลอยู่ก็สามารถทำความรู้จักกันได้ผ่านเว็บไซต์นั่นแหละค่ะ
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
ช่องทางที่สองนะคะก็เลื่อนโทรศัพท์กันไปมาทุกวันเลยค่ะนะคะเพื่อที่จะเป็นการป้องกันตัวเองว่าเอ๊ะชุมชนนี้นะคะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่กี่คนแล้วนะคะตอนนี้สถานการณ์โควิดเป็นยังไงบ้างแล้วก็เราต้องดูแลตัวเองในช่วงสถานการณ์โควิดยังไงบ้างสำนักสำนักงานเทศบาลนครสงขลาก็จะคอยอัปเดตข่าวสารผ่าน Facebook นะคะก็ไปกดติดตามกันได้เลยค่ะพิมพ์ที่ช่องค้นหานะคะแล้วก็พิมพ์ว่าเทศบาลนครสงขลา Songkhla City ค่ะก็จะมีเรื่องราวต่างๆมากมายน่ารู้นะนะคะจากหลายๆแหล่งข้อมูลสามารถศึกษากันได้ค่ะอีกหนึ่งช่องทางคือช่องทางที่ทุกท่านกำลังรับชมอยู่ตอนนี้อยากให้ติดตามทุกๆสัปดาห์นะคะเพราะว่า ทุกวันศุกร์ทั้งน้องไม้แล้วก็พี่นุชก็จะมีข่าวสารภารกิจมาอัปเดตแบบรวบรวมรวบรัดนะคะตลอดสัปดาห์นะคะมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมนะคะก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะเทศบาลนครสงขลา Songkhla City เช่นเดียวกันค่ะ อีกหนึ่งช่องทางเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่ถนัดเล่นไลน์แล้วก็อยากแจ้งกระทู้ร้องเรียนนะคะเผื่อใครมีปัญหาอยากร่วมพูดคุยกับพวกเราผ่านช่องทางไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกดเพิ่มเพื่อนค่ะแล้วก็พิมพ์เลขแอดด้านหน้านะคะ Songkhla City ร่วมแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้ตลอดเลยนะคะอีกหนึ่งช่องทางเผื่อใครกำลังขับรถไปไหนมาไหนนะคะอยากฟังบทเพลงเพราะๆนะคะฟังเรื่องราวข่าวสารดีๆก็สามารถรับฟังได้ค่ะที่ช่องวิทยุ
ค่ะ
เอฟ เอ็ม หนึ่ง ร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ หรือว่าจะฟังไลฟ์นะคะ Facebook ของพวกเราได้เช่นเดียวกัน จุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ค่ะ
ใช่แล้วนี่คือทุกๆช่องทางสื่อสารนะคะของเทศบาลนคร
ค่ะ
Songkhla ค่ะที่เรามีให้กับพี่น้องประชาชนชาวบัวยางรวมถึงคุณผู้ชมทุกๆท่านที่จะเข้าไปติดตามนะคะเรื่องราวข่าวสารของเทศบาลนคร Songkhla แล้วก็เรื่องราวต่างๆที่เราจะแชร์มาให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามกันนั่นเองนะคะเอาล่ะน้องไม้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราคงจะต้องหมดเวลาแล้วแต่ว่าก่อนที่จะจากกันไปจริงๆก็ต้องเน้นย้ำนะคะสำหรับคุณผู้ชมนะคะกัน
ค่ะ
อีกสักครั้งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของการป้องกันตัวเองขั้นสูงสุดครอบจักรวาลกันเลยนะคะออกจากบ้านก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยถ้าไปในพื้นที่ที่มีผู้คนเยอะๆก็สวมใส่หน้ากากอนามัยสองชั้นนะคะแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะไปที่ไหนก็อย่าลืมค่ะสแกนนะคะแอปพลิเคชันไทยชนะด้วยแล้วก็ให้หมั่นสังเกตอาการตัวเองนะคะถ้าเกิดว่าเรามีอาการไข้มีไอหรือว่าข้อบ่งชี้ไปถึง
ใช่ค่ะ
การเป็นโควิดหรือเปล่านะคะก็ถ้าเกิดไม่มั่นใจก็ให้โทรนะคะมาที่ศูนย์ประสานงานควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของเทศบาลนคร Songkhla ของเราได้นะคะ
ใช่แล้วค่ะก็ขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพดีนะคะอย่าลืมติดตามพวกเราทุกๆช่องทางนะคะจะคอยอัปเดตสถานการณ์ให้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะน้องมายกับพี่นุชไว้เท่านี้ก่อนเจอกันสัปดาห์หน้าวันนี้ไว้เท่านี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ